ครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณนั้น ท่านทรงนึกถึงอาจารย์ทั้งสองของท่านคือท่านอาลาลดาบสกับท่านอุทกดาบส ผู้ซึ่งได้สมาบัติ8ทั้งคู่ ถ้าได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระองค์เพียงแป๊บเดียวก็จะเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ ปฏิสัมภิทาญาณหมายความว่า 1. ฉลาด ถ้าเขาพูดมาโดยย่อก็สามารถอธิบายให้ละเอียดเข้าใจชัดได้ 2. ถ้าพูดมายาวๆก็สามารถย่อให้สั้นเข้า 3. มีความฉลาดในภาษา มีปัญญารอบรู้ทุกอย่าง มีฤทธิ์ด้วยประการทั้งปวง อภิญญา6และวิชชา3มีอะไร ปฏิสัมภิทาญาณมีหมด สำหรับปฏิสัมภิทาญาณนั้นต้องทรงสมาบัติ8ก่อนทรงตรวจด้วยทิพจักขุญาณก่อน
ก็
และพระพุทธองค์ก็ทรงทราบว่าอาจารย์ทั้งสองตายแล้ว แล้วก็ไปเกิดเป็นอรูปพรหม ไม่มีอายตนะแล้ว ไม่มีหูที่จะรับเสียงหรือว่าไม่มีตาสำหรับที่จะมองเห็น มีเพียงจิตล้วนๆที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในอวกาศชั้นอรูปพรหมเท่านั้น ทรงปลงอนิจจังว่า โอ๋หนอน่าเสียดาย อาจารย์ทั้งสองฉิบหายจากความดีเสียแล้วอาจารย์ทั้งสองอยู่ในชั้นอรูปพรหมก็คือไม่มีอายตนะในการที่จะรับรู้ได้ยินได้ฟังธรรมะจากพระองค์อีกแล้วว่ามี
เพราะเมื่อ พรหมที่
20 ชั้น เป็นพรหมที่มีรูป 16 ชั้น และพรหมที่ไม่มีรูปที่เรียกกันว่าอรูปพรหมอีก 4 ชั้น ไม่ใช่เป็นพรหมที่ต่อสูงขึ้นไปเป็นชั้นที่ 17 18 19 20 ไม่ใช่อยู่สูงกว่าพรหมที่มีรูป อรูปพรหมไม่ได้ตั้งปนอยู่กับรูปพรหมแต่อยู่ในช่องกึ่งกลางระหว่างรูปพรหมชั้นที่ 8 กับรูปพรหมชั้นที่ 9
จะเห็นเป็นทะเลอากาศขาว แพรวพราวระยิบระยับ มีความกว้างขวางหาที่สุดของพื้นที่ไม่ได้
สิ่งที่จัดว่าเป็นวัตถุทางด้านของความเป็นทิพย์ไม่มีเลย มีแต่จิตของพรหมแต่ละพรหมที่ระยิบระยับแพรวพราวอยู่ในอากาศนั้น แต่ไม่มีรูป พรหมเหล่านี้เมื่อตอนมีชีวิตอยู่ไม่ปรารถนาการมีรูป เพราะคิดว่ารูปหรือว่ากายนี้เป็นต้นเหตุการนำมาซึ่งความทุกข์ทั้งหลายบ่อเกิดของทุกข์ให้เกิดความหิวความกระหายความร้อนความหนาว
เป็น
หรือความเจ็บไข้ไม่สบายต่างๆ จึงได้บำเพ็ญบารมีในด้านของอรูปฌาน คือ 1. อากาสานัญจายตนะ พิจารณาอากาศ ซึ่งหมายถึงอวกาศว่าหาที่สุดไม่ได้ 2. แล้วพิจารณาวิญญาณัญจายตนะ ดูวิญญาณว่าวิญญาณนี้ก็หาที่สุดไม่ได้เหมือนกัน และ 3. ก็จะได้อากินจัญญายตนะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญ
ถือ
แล้วก็จะสลายตัวไปหมด จากนั้นจะพิจารณาเนวสัญญานาสัญญายตนะ คือมีความจำแต่เหมือนว่าจำอะไรไม่ได้ คือไม่รับรู้อะไรทั้งหมด อรูปพรหมทั้ง4ชั้นนี้จึงจัดเป็นพรหมที่อาภัพ เพราะโอกาสที่จะได้ฟังธรรมเวลาที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนานั้นไม่มี